สนับสนุนโดย Hilux Revo เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ปลากระป๋องโรซ่า เช่นไร
และช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ให้หัวหน้าทีมนะครับไปจัดแจงหาเทคนิคเฉพาะตัวนะครับที่ทำให้ลูกทีมของตัวเองนั้นคว้าเงินรางวัลในค่ำคืนนี้ไปได้นะครับทีมพี่บอลเป็นทีมแรกเลยเดี๋ยวไปชมกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าพี่บอลนั้นจะมีเทคนิคพิเศษให้กับน้องปาล์มอย่างไรเชิญชมครับ
เอาล่ะเรามาสานฝันกันดีกว่าหนูชอบลูกทุ่ง
ค่ะ
แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าความเป็นลูกทุ่งแล้วมาใช้ตอนนี้มันจะไม่แปลกสำหรับพี่ผมว่าเราต้องปรับปรับน้องปาล์มใหม่
แล้วสไตล์ไหนที่ที่ชอบอีกครับที่ที่เคยร้อง
เพื่อชีวิตค่ะ
แล้วอะไรที่ที่ทำได้อีก
แลได้ค่ะ
แลได้ด้วย
อ๋อเหรอขับเสภาได้ด้วย
ปาล์มคาราบาวได้ไหมแนวคาราบาวร้องได้ไหม
ได้ค่ะคุณครูแล้วก็พี่บอลแนะนำให้ใช้เพลงกัญชาค่ะเพราะว่าหนูก็ถนัดเพลงเพื่อชีวิตเพราะว่าพ่อก็ร้องเพลงเพื่อชีวิตเป็นอยู่ค่ะ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า
เมื่อกี้พี่บอลก็แนะนำเรื่องท่าทางค่ะให้หนักแน่นเป็นพี่แอดมากขึ้นแล้วก็ให้ร้องเป็นไทยมากขึ้นค่ะ
เขาเป็นเด็กที่มีของมีจุดเด่นบอกได้เลยว่า <laughs> วันนี้ครับเด็กคนนี้จะต้องบรรเจิดและเฉียบอย่างแน่นอนครับ
ก็หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือโชว์แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับกับทีมพี่บอลและน้องปาล์มนะครับวันนี้ความฝันของน้องปาล์มก็คือจะหาเงินสร้างห้องน้ำกับบทเพลงที่ชื่อว่ากัญชาครับเชิญครับ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดู สดใส สุดส่วนของขอบฟ้า อันกว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิด สนิทนะ นา ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า ภาพท้องฟ้าและดูสดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนา ภาพรอยยิ้มยังแต้มเติมตามใบหน้า กลิ่นกัญชาโชยมาแต่ไกล ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจ ให้ร้ายแก่ตัวเราเอง จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเองลวงถลำกล้ำกลืนฤทธิ์ยาปรารถนา สรรสร้างสิ่งใด เจ็บจำไหมในความเลื่อนลอยจิตเสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจหมดเรียวแรงท้อใจท้อกายท้อถอยไป ถอยหลังเข้าคลอง คราบรอยยิ้มยังแต้มเติมตามใบหน้า สูบกัญชาหลอกลอนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เส้นทางสุดท้าย นอนตายใต้ต้น กัญชา
โอ้โห
เป็นไงน้อง
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องปาล์มด้วยนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะน้องปาล์มที่แต่งอย่างนี้ร้องเพลงสไตล์นี้
ครั้งแรกเลยค่ะ
เอาละเดี๋ยวมาฟังหัวหน้าทีมของแต่ละทีมก่อนไปที่พี่เป็กกี้ก่อนเลยความรู้สึกเป็นยังไงครับ
โอ้โห
พูดให้ดี
ต้องชื่นชมเลยน้องปาล์มหนูเก่งด้วยตัวหนูเองไม่มีใครจะปนเจือเลยลูก
<laughs> แป๊ก
ต้องยอมรับเลยอ่ะหนูเก่งมากการนำเสนอของหนูนะ แปลกตาและแปลกหู นี่ถ้ามีหนวดอีกนิดนึงนะลูก
เป็นไง พี่แอด
พี่เทียรี่เลยลูก
ขอบคุณพี่เป็กกี้นะครับโอ้โหน่ารักมาก ไปที่น้องเกรซบ้าง
ต้องบอกว่าน้องเก่งมาก ๆ เลยที่สามารถ mix สามอย่างมารวมกันได้ พรสวรรค์มาก ๆ เลยนะคะ เอาใจไปเลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ชอบมาก
ขอบคุณน้องเกรซครับ ถามความรู้สึกหัวหน้าทีม ผมเชื่อว่าตอนนี้โอ้โหดีใจสุดๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ หัวหน้าทีมเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ผมฟังฟังจากเสียง ผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้ เก่งเขาสามารถขับเสภาเพื่อชีวิต แล้วมาจบท้ายด้วยลูกทุ่ง มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ มันเป็นมวลสารอย่างหนึ่งในตัวเขาอะขอให้หนู โชคดีขอให้หนูโด่งดังเป็นนักร้องระดับแนวหน้า และที่สำคัญ อย่าลืมพี่นะ
ขอบคุณพี่บอลครับ นะฮะเดี๋ยวน้องปาไปพักก่อนนะครับน้องปาไปพักก่อนนะครับเชิญนะฮะคุณผู้ชมครับโชว์ต่อไปแน่นอนของทีมพี่เป็กกี้กับคุณวีระนะครับเทคนิคของพี่เป็กกี้จะเป็นอย่างไรไปชมภาพ วี ที อาร์ กันเลยครับ
เป๊กเนี่ยมีเพลงเพลงหนึ่งนะคะในใจไปคิดว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับท่านนั่นคือเพลงของพี่โป่งหินเหล็กไฟ
ครับ
เพลงศรัทธา
ได้ครับ
โอ้ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
น่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าคุณสารวัตรทำงานเพื่อสังคม
เดี๋ยวผมสัญญาว่าผมจะจัดเต็มครับ
งั้นขอนิ้วก้อยค่ะโอเคนะฮะ
ครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวซ้อมกับวงขอฟังคีย์หน่อยนึง
อ่ะมา
สักท่อนหนึ่ง
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน
คุณเป็กกี้นะครับเขาบอกให้ผมใส่ feeling ให้เต็มที่ครับให้บ้าดีเดือดให้เต็มที่เลยครับผมก็จะลองบ้าดีเดือดดูครับ
โอ้โหเป็นไงคะตำรวจไทยธรรมดาที่ไหนคะคุณมีความเข้มข้นอยู่เต็มที่แล้วยิ่งมาวันนี้ไม่ได้มาทำเพื่อตัวเองมาทำเพื่อสังคม
อยากจะให้ประชาชนได้เห็นภาพลักษณ์ดีๆของตำรวจให้เห็นว่าตำรวจทำเพื่อประชาชนจริงๆก็มีครับวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
สวัสดีครับขอเสียงชาวล่างหน่อยครับ
แรงดีไม่มีตก
ผมนึกว่าพี่คือนักร้อง
เหมาะกับพี่มากเพราะว่าพี่เป็นตำรวจมีกุญแจมือพี่ล็อกเช้าล็อกเย็นอยู่แล้ว